จะแตกเลยกูตายแล้วเอามาพอดีพี่โจนะ หน้าทรงเดฟ เลิกแล้วใช่ไหมเนี่ยโอเคไอ้เหี้ยทำไมหน้าไม่ฟื้นเลยไอ้สัตว์ มาใกล้นะ มา พนมมือหลับตาจิตเป็นสมาธิให้ตาเด็ดขาดไว้เกิดขึ้นตามนะทิวไปใกล้เว้ยทิวเว้ย โอเค มาหลับตาพนมมืออะไรปอบอ่ะอ๋อปอบไปเผาหลับตา เวสอผูสอเวสอผูสอเวสอผูสอไปเวสอผูสอเวสอผูสอจับ เวสอผูขาไปเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย ไปเลย ออกไปออกไม่ออกมึง แม่ เฮ้ยเฮ้ยไอ้ป้าอยู่กระบองกระบองใหญ่อะ เฮ้ยเฮ้ยกระบองใหญ่กระบองมาเลย มา มา ซักเคาะหอวุฒทางไปซักเคาะหอวุฒทาง ซักเคาะหอวุฒทางไปซักเคาะหอวุฒทางโอมะสีพระพลอยพระสหายร่วมฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์จงพัดพาเอาพระยมไว้ถูกสิ่งที่อยู่ในตัวที่อยู่ในกายมันมึงตกลงเบียดเบียนตัวเราด้วยเดชะพระพระ ซักเคาะหอวุฒทาง
ช่วยด้วย
ออกไม่ออก
ไปแล้วอยากไปแล้ว
ไปยัง ไปเลยไป ไป ซักเคาะหอวุฒทาง ออกไม่ออก
ออกอยากไปแล้ว
ออก ไปได้แล้วมึงอยู่มานานแล้วฮะซักเคาะหอวุฒทาง
ช่วยที
ซัก กูช่วยอยู่เนี่ยออกไป
ช่วยที
มึงหลายรอบแล้วไอ้ผีซักเคาะหอวุฒทาง
อยากไปแล้ว
ไปเลยซักเคาะหอวุฒทาง
ไปไม่ได้
ไม่ใช่ไปไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยโกหกอันนี้เอาพระขึ้นมา
ไม่ก็
เอา
มันมัดไว้
กูมัดแล้วได้เอาไปไอ้เดิน
มันมัดไว้
ไป ป้าจุดเทียนได้เทียนเอามาแล้ว จุดเล่นต่อจุดพัดลมจุดพัดลมจุดพัดลมมา ไปเวสะหุสะเวสะหุสะเวสะหุสะ นี่ได้แล้ว เฮ้ย เอา เปิดท้อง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  ไปเลยหลุดไป เอ้ย ไปออกไป ไปหลุดไปเลยนะมึงนี่ฮะอยู่มานานแล้ว
อยากไปแล้ว
อยากไปก็ไปอย่ามาอยากตะปากไอ้ผี ไป
มันอยู่บนหัว
โอ้โหโอ้โหหาไหมอ่ะ ไปซะ ไป ไป ออกไปหมด ไป ไปยัง หลุดไปซะมึงไอ้ผี ออกไป